สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส TypeScript นะครับ กับคอร์สที่มีชื่อว่าการสร้าง Type ใน TypeScript นะครับ ซึ่งอยู่ในซีรีส์ของเจาะลึก TypeScript ผมมายธาดาหวังธรรมมั่ง ปัจจุบันนะครับเป็น เอส อาร์ อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ มีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมนะครับมามากกว่า สิบ ปีนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการสอนเขียนโปรแกรมนะครับในมหาวิทยาลัยของรัฐประมาณ สาม ปี หลังจากที่คุณเนี่ยได้เรียนรู้การเขียน Type ขั้นพื้นฐานนะครับใน อี พี ที่แล้วเนาะ คุณก็จะได้เห็นว่าเราเนี่ยสามารถที่จะกำหนด Type ให้กับโครงสร้างข้อมูลในรูปแบบต่างๆได้นะครับ รวมถึงเข้าใจหลายๆกลไกเลยนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยเขียน Type ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ใน อี พี นี้นะครับก็จะต่อยอดจากพื้นฐาน Type ในก่อนหน้านี้เลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับเราเนี่ยมักจะสร้าง Type ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อใช้ในสถานการณ์ต่างๆที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะครับใน อี พี นี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะพูดถึงแนวคิดพื้นฐานของ Type เลยนะครับว่าวันนี้ครับเราสามารถที่อธิบาย Type ในรูปแบบของเซตทางคณิตศาสตร์ได้อย่างไรได้บ้าง แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจกลไกที่แท้จริงของ TypeScript ได้ รวมถึงนะครับเราได้เข้าใจถึง Operator สำคัญสำคัญหลายๆตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Union เรื่องของ Intersection Type นะครับ เข้าใจความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้ TypeScript เนี่ยมันพิเศษมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ Conditional Type นะครับ แล้วก็ Generic นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า Generic เนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับโครงสร้างข้อมูลที่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็เป็นโครงสร้างข้อมูลที่ยังไม่รู้แน่ชัดได้อีกด้วยนะครับ ก่อนที่จะจบบทเรียนของคอร์สนี้นะครับ ผมก็จะมีตัวอย่างการใช้งานประยุกต์การใช้งานของการสร้าง Type ด้วย Generic นะครับ ควบคู่กับการใช้ Union Type แล้วก็ Intersection Type อีกด้วยนะครับ หลังจากที่เรียนจบคอร์สนี้ไปแล้วนะครับ คุณจะได้เรียนรู้การใช้งาน Type ในแบบยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นเนาะ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Generic แล้วก็เรื่องของการสร้าง Type แล้วก็การแปลงรูป Type เป็นชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์กับโครงสร้างข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้นได้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ พอโครงสร้างข้อมูลที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะตรวจสอบ Type ได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยนะครับ ดังนั้นเลยนะครับ คอร์สนี้นะครับจึงเหมาะกับคนที่เขียน JavaScript มาก่อนเนาะ หรือคนที่อาจจะเพิ่งรู้จักหรือเพิ่งได้เรียนรู้ TypeScript มาบ้างนะครับ แล้วก็เข้าใจกลไกการกำหนด Type พื้นฐานมาบ้างนะครับ แต่ว่าอยากจะทำเข้าใจถึงหัวใจหลักสำคัญของ Type ใน TypeScript มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อใช้ในโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นหรืองานที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นนะครับคอร์สนี้เนี่ยก็จะเป็นคอร์สที่โอเคสำหรับเราเลยนะครับ แล้วพบกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ